ครับทุกคนตอนนี้อยู่หน้า บิ๊กซีนะครับ จะไปธุระตอนนี้กำลังจะถึงหน้าบิ๊กซี ครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับผม ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้ว หกโมงเย็นแล้ว สิบแปดนาฬิกา ครับ ครับผม อากาศก็อบอ้าวครับ ไม่ได้หนาว อากาศร้อนๆ อันนี้แยกนะครับ สามแยกหน้าบิ๊กซี ครับผม โอเค ให้เพื่อนๆได้ชมกันถ่ายไปเรื่อยๆ อาจจะถึงหน้าบิ๊กซีแล้ว ครับผม วันนี้ทำงานวันแรก หลังจากหยุด เทศกาลปีใหม่กัน ครับ คนก็เยอะ ก็เริ่มเข้าเดินทางมาทำงานกัน ครับผม ข้างล่าง ของบิ๊กซีนะครับ มาก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ ครับแล้วก็มี เค เอฟ ซี ครับผม ทางด้านในสุดก็ เป็นเอ่ออะไร ธนาคาร เป็นสวนอาหาร ครับ โอเค ครับผม อ่า วันนี้ไฟยังเปิดอยู่ ไฟคริสต์มาส ไฟคริสต์มาสยังเปิดอยู่ ครับผม แวะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับ แล้วก็จะไปธุระ ฝั่งโน้น ฝั่งตรงข้าม ครับ ก็เลยมาแวะซะหน่อย พอดีเห็นไฟต้นคริสต์มาสเขายังเปิดอยู่ แต่ว่าเขาจะเก็บไปแล้ว ครับผม เพื่อนได้ชมกันนะครับ ดูนะครับทุกคน ก็ยังสวยงามอยู่ ด้านบนเขาก็จะเป็นขายผลไม้ ครับขายผลไม้ นี่ก็จะทางเข้าทางเข้าบิ๊กซีเขา ครับ อันนี้ก็รูปพ่อหลวง รอเก้าครับผม โอเคครับทุกคน แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ก่อนนะครับ สวัสดีครับ